สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี เมื่อวานนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น DSI ไม่ว่าจะเป็น ชุดทำงานอนุสอบสวนนะครับ อนุกรรมการชุดที่ 26 ครับ สรุปสำนวนต่างๆ แม่ต้องบอกว่า ถูกอกถูกใจพี่น้องประชาชนมากทีเดียวครับ 7 อรหันต์ครับ ส่งรายชื่อ 229 รายชื่อครับ มีตัวจริงนะ 138 รายชื่อ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องคนนอกวงการมั่งครับ ไปเกี่ยวพันกับพรรคด้วยนะครับ ประมาณ 91 รายชื่อ ดู 2 ประเด็นนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด สืบสวนที่ 26 ก็สมควรแล้วครับ คือตอนนี้ครับ กกต.ชุดใหญ่เองก็ไปสะดุดที่มาตรา 76 ครับ นี่ อีกมาตราหนึ่งครับ ที่ห้ามพรรคการเมืองไปยุ่งเกี่ยวกับ การ เลือกตั้งสวครั้งนี้ แต่ปรากฏว่าหลักฐานที่อนุกรรมการชุดที่ 26 นี้เขาได้มาครับ มันพันคอ มันลากไปถึงพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งครับ ค่อนข้างจะไม่รอดด้วย ซึ่งดูการให้สัมภาษณ์ของ DSI เองครับ ทางท่านยุทธนาแพรดำเองครับ ออกมาพูด นั่นหมายความว่าหลักฐานต่างๆอยู่ในมือของ DSI นี่ครับไม่น้อยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐาน เส้นทางเงิน ซึ่ง DSI นี่ครับถือไว้อยู่ ถือไว้ขู่กับ นะฮะกกต.ชุดใหญ่นั่นแหละ ว่า มึงอย่านะ มึงอย่าตุกติกนะ เพราะว่า DSI เองเนี่ยครับ ซึ่งจะส่งคดีอาญา คดีฟอกเงินครับ อ้างยี่ฟอกเงิน ซึ่งกกต.ชุดนี้ ชุดใหญ่นี่ก็กลัว กลัวมากด้วยครับ ขี้หดตดหายทีเดียวละครับ ถึงวาระที่ต้องสะสางความชั่วความเลวของพวกนี้แล้ว คือ DSI ชุดนี้ ที่เขาทำงาน และอนุกรรมการชุดที่ 26 นี้ครับ เขามั่นอกมั่นใจเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 76 ที่มีกรรมการของพรรคไปเกี่ยวข้องด้วย ในการฮั้วสวครั้งนี้ นั่นหมายความว่า พรรคการเมืองที่เย่อหยิ่งพรรคการเมืองที่บอกว่าตัวเองไม่ผิด ตัวเองไม่เกี่ยวข้อง แต่เนื้อหาสาระหลักฐานต่างๆครับ DSI เขาจิกกำไว้เต็มมือ ซึ่งเขาพยายามนะครับ พยายามที่จะไปสอดรู้สอดเห็นพยายามที่จะวางไส้ศึก พยายามที่จะวางสายลับใต้ดิน ไว้อยู่ในองค์กรต่างๆครับ เพื่อจะสืบทราบว่าพยานเป็นใคร นั่นหมายความว่าไงครับ นั่นหมายความว่าเรื่องแบบนี้ครับมันจวนตัวแล้วครับ มีดจ่อคอหอยแล้วไม่สามารถที่จะกระดุกกระดิกได้แล้ว มือที่มองไม่เห็นครับ สอนั่นสอนี่ก็น่าจะเอาไม่อยู่แล้วครับ เพราะว่าเรื่องมันเกินเลยไปแล้วมันเลยเถิดไปแล้ว หลายคนถามมาบอกว่า มันจะยุบได้ไหมหนุ่มเสรภูมิครับ ผมดูเหตุการณ์แล้วครับไม่สามารถดิ้นได้ พยายามที่จะดึงเวลานะถ่วงเวลา พยายามที่จะยืดเวลาให้ออกไปครับ ให้มันไปประจบเหมาะ กับไหนครับ กับการตั้งองค์กรอิสระต่างๆครับ ข่าววงในเขาบอกว่า คนที่จะมานั่งในองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยครับเขาไปสัมภาษณ์กันที่ซอยรางน้ำครับ สัมภาษณ์แล้ว ถ้าคนใดพูดตะกุกตะกะบอกว่าถ้าคุณเข้าไปอยู่ในตำแหน่งแล้วครับ นะ ถ้าใครเข้าไปอยู่ในตำแหน่งแล้วหรือบุคคลที่ไปให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าถ้าคุณไปอยู่ในตำแหน่งแล้วคุณจะช่วยอะไรเราได้บ้าง ถ้าบอกว่าเราก็ต้องว่าตามกฎหมายบ้านเมือง ตามหลักฐานที่มีอยู่ครับ เขาตีตกเลย เขาบอกไม่ต้องเข้าไปก็ได้ครับยังไงคุณก็ไม่ได้ นะ ถ้ามีคนคนใดก็แล้วแต่ครับเข้าไปแล้วบอกว่าผมจะช่วยคุณผมจะช่วย ถ้าคุณเนี่ยเลือกผมเข้าไปเป็นคณะกรรมการองค์กรอิสระต่างๆได้นี่ครับ ผมจะช่วยนายแหละ นายนี่หมายถึงใครไม่รู้ครับอาจจะเป็นผู้มีพระคุณนะครับที่สั่งให้สว ลงคะแนนเสียงครับมีมติให้ตัวเองได้เป็นองค์กรอิสระได้ครับ อยู่ในซอยรางน้ำนั่นแหละครับ อึกอักอึกอักบอกว่าถ้ามันต้องเป็นไปตามกระบวนการมันต้องเป็นต้องดูก่อนว่าหลักฐานมันขนาดไหนครับ นั่นเขาตีตกครับเขาไม่ส่งเลยเขาไม่เอาครับ มีการสอบสัมภาษณ์กันด้วยเขาบอกอย่างนั้นนะ ดูสิความเลวระยำของมันครับ มันเห็นประเทศชาติเป็นของเล่นนะ มันจะส่งใครมาก็ได้ครับแต่มันต้องได้ประโยชน์ จากบุคคลคนนั้นที่มันคัดสรรมาครับ มันถึงขนาดนั้นแล้วครับ ที่พยายามประวิงเวลากันอยู่ตอนนี้ครับ ที่พยายามจะตั้งองค์กรอิสระหน่วยงานองค์กรอิสระต่างๆนะครับ ที่โยกกันไปย้ายกันมาเนี่ยครับสังเกตดูสิครับ แต่ก่อนนี่ครับเรายังสร้างความหวังกับพวกนี้อยู่ครับยังมีความหวังกับองค์กรอิสระพวกนี้อยู่ครับ ดูชื่อเสียงดูคนมาคัด ดูคนที่จะเสนอตัวเข้ามาอยู่ในองค์กรอิสระนี่ครับ ยังพอฟังครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า มนุษย์หน้าไหนมาจากไหนเลยครับมาจากบ่อน้ำโคลนหรือเปล่ามาจากป่าหรือเปล่าครับออกมา เอามาเสนอตัวครับเป็นองค์กรอิสระ นั่นหมายความว่าคนดีๆคนที่เขามีความซื่อสัตย์สุจริตครับเขาไม่กล้าเสนอตัวมาครับ เพราะว่ามันมีขบวนการพวกนี้อยู่ครับ มันไม่ได้สนใจหรอกว่าเข้ามาแล้วคุณต้องทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติคุณต้องมา สร้างความยุติธรรมให้กับทุกหมู่เหล่าไม่ใช่ครับ มันจะเอาประโยชน์ของมันครับ คือเอาเปราะนี้ให้หมดก่อนครับให้มันเสร็จก่อนให้มันหลุดพ้นไปก่อนครับ ใช้กันสัมภาษณ์กันแบบนี้เลยครับไปที่ซอยรางน้ำก็สัมภาษณ์กันแบบนี้เลย ว่าถ้าคุณเข้าไปในอยู่ในองค์กรอิสระแล้วครับ มีอำนาจที่จะตัดสินชี้ขาดแล้วครับคุณจะช่วยเราอย่างไงมันใช้คำพูดอย่างนี้เลยฮะ นี่เป็นข่าววงในมานะครับ มันทุเรศไหมล่ะ ระยำไหมครับ อย่างนี้หรือครับคนดี อย่างนี้หรือครับคนไม่ขายชาติ อย่างนี้หรือครับคนรักชาติกู้ชาติ อย่างนี้เขาเรียกว่าคนสันดานหมาครับสารเลว เห็นแก่ประโยชน์พวกเดียวกัน เห็นแก่ประโยชน์ตัวเองที่จะได้รับครับ ทั้งที่อำนาจต่างๆในกับองค์กรอิสระมันต้องทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำพวก หมู่เดียวครับ ไม่ใช่ว่าทำประโยชน์ให้คนกลุ่มเดียวครับ เห็นได้ชัดว่า เงาดำๆเมาทะมึนอยู่เบื้องหลังเนี่ย ในองค์กรต่างๆนี่ครับมันมีอยู่ พร้อมที่จะพลิกขาวเป็นดำ พร้อมที่จะปัดเป่าคดีต่างๆนี่ออกไป ทั้งที่ผิดทั้งที่เห็นว่ามันไม่ชอบธรรม สังคมบ้านเมืองของเราเนี่ยครับมันต้องแก้ไข แก้ไขจากใครครับจากพี่น้องประชาชนเนี่ยครับช่วยส่งเสียง ช่วยโห่ร้องให้ไอ้พวกนี้มันได้รู้ว่าประชาชนเขาไม่ยอมนะเว้ย มึงจะทำแบบนี้ครับมันต้องพะหน้าข้ามศพพี่น้องของกูไปก่อนครับประชาชนคนไทยไปก่อนครับ ต้องชี้หน้าด่ามันครับชี้หน้าบอกมึงอย่านะ ถ้ามึงจะทำอย่างนี้มึงก็ต้องผ่านส้นตีนพี่น้องประชาชนไปก่อนครับ มันจะได้หยุดครับ มันจะได้ระวังตัวมันจะได้ไม่เหิมเกิมขนาดนี้ แต่นี่อะไรครับ เห็นไหมครับพยายามที่จะดึงถ่วงพยายามที่จะตั้งองค์กรอิสระต่างๆนี่ครับ เพื่อจะมารับใช้อำนาจของตัวเองเพื่อจะมาสนองตอบความชั่วของตัวเองครับ มันร้ายแรงนะ พี่น้องเขาก็เห็นครับสังคมเขาก็เห็นครับกระแสตอนนี้กระแสตีกลับครับ มาลุมมาตุ้มกันแล้วนะตอนนี้ ขนาดหัวหน้าม็อบอย่างสนธิลิ้มทองกุลครับยังหันมาเล่นเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฮั้วสว ไม่ว่าจะเป็นเขากระโดง เขาเห็นไงครับว่าข้อมูลต่างๆมันชัดเหลือเกินครับ ศาลตัดสินเรียบร้อย แต่ก่อนเราก็ไปยุ่งกับเรื่องม็อบครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าม็อบเนี่ยมันหมดไปแล้ว ต่อให้อีก10จตุพรพรหมพันธ์ก็ไม่สามารถปลุกม็อบขึ้นมาได้หรอกครับ เพราะคนอย่างสนธิก็ไม่ใช่คนโง่ สนธิเห็นอยู่แล้วว่าการปลุกม็อบครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเขาไม่เอามวลชนเขาส่ายหน้าครับ เขาเอือมระอา ที่จะออกมาตากแดดตากฝนครับ แล้วเวลาตากแดดตากฝนเรียบร้อยครับมีอำนาจเผด็จการมายึดอำนาจครับมันก็เสวยสุขเฉพาะพวกมันเท่านั้นครับ คนที่ประท้วงก็รับกรรมไปสิ ติดคุกติดตารางไปครับ ยังไม่เข็ดไม่หลาบอีกเหรอเขาก็มองนะครับ ซึ่งสังคมพวกนี้กลัวไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อแดงครับถ้าพูดคำเดียวกันครับเอาเรื่องเดียวกันมาพูดในสังคมครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับ ทุกวันนี้มันก็เริ่มแล้วครับ มันเริ่มแล้ว เพราะว่าเสื้อเหลืองเองก็ไปไม่ไหวครับ หยิบยกขึ้นมา100 ประเด็นครับไม่สามารถปั่นคนออกมาท้องถนนได้ ไม่สามารถจะมอมเมาพี่น้องประชาชนในความคิดของพี่น้องประชาชนได้ครับ ก็ตกลงว่ากูโดนผิดพลาดหรือเปล่าไอ้นี้ก็เป็นข้อคิดนะครับ คือคนฉลาดเขาคิดครับ แต่คนโง่ๆอย่างจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยมันไม่คิดหรอกครับมันก็คิดยังไงนะครับ วันๆมันก็ฝังหัวแต่ว่าจะไล่ตระกูลชินวัตรออกจากตำแหน่ง ไม่ให้ตระกูลชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ มันลืมนึกไปว่าประเทศไทยนี่มันปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ที่เขามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ครับก็เพราะว่าเขาเลือกตั้งลงเลือกตั้งมาครับ จะด้วยการลงคะแนนให้พรรค ลงคะแนนเสียงให้สสในเขตต่างๆครับเขามารวมกัน นั่นคือสิทธิที่พี่น้องมอบให้มาครับ แล้วก็มาตัดสินในสภาผู้แทนราษฎร ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไปพูดคุยกันเองครับพรรคร่วมรัฐบาลมีกี่พรรคมีกี่เสียงรวบรวมแล้วก็มาตั้งนายกรัฐมนตรีครับเขาไม่ได้แบกปืนไปจ่อหัวม็อบไปจ่อหัวคนที่ไม่เห็นต่างที่ไหนล่ะครับ เขาก็ทำงานกันแบบนี้ระบอบประชาธิปไตยก็เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรก็ตั้งนายกรัฐมนตรี เขาก็มาโดยชอบธรรมครับ อยู่ดีๆจตุพรพรหมพันธุ์บอกว่าผมไม่ชอบผมไม่เอา เพราะว่าความเกลียดชังของจตุพรพรหมพันธุ์ ไม่ได้ประโยชน์จากเขา ไม่สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยเขาได้แล้วครับ ก็เลยฟาดงวงฟาดงาครับ ถือเป็นนโยบายแห่งตนครับ ไม่ใช่ว่าเป็นนโยบายแห่งชาติ หรือความคิดของคนทั้งประเทศครับ อย่าเอาคนทั้งประเทศไปอ้างว่าประชาชนไม่เห็นด้วย ประชาชนกี่คนครับ กี่ตัวกับมึงอ่ะจตุพรพรหมพันธุ์ กูถามหน่อย พี่น้องประชาชนเขาไม่หือไม่อือตอนนี้ก็เพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับมึงครับ รักษาการนายกรัฐมนตรีประกาศก้าว จะแก้ไขปัญหายาเสพติดครับพี่น้องประชาชนชัยโยโห่ร้องพี่น้องประชาชนดีใจครับ แต่มึงเสือกจะมาปลุกม็อบครับไล่รัฐบาลนี้ก็หมายถึงว่าไล่แม้กระทั่งคนที่จะทำงานทนุบำรุงสุขให้กับสังคมอยู่ตอนนี้ ไม่เอาครับ อยากให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ อยากให้บ้านเมืองเนี่ยมีเฮโรอีนมียาเสพติดเต็มบ้านหรือไงจตุพรพรหมพันธุ์ เขาทำอะไรมันที่มันเสียบ้างล่ะ เขาประกาศยุทธการต่างๆเนี่ยครับที่จะปราบกันครับสั่งผู้ว่าราชการกรุงเทพ ทั่วประเทศครับมาประชุมกัน วางนโยบายปราบปรามยาเสพติดทนุบำรุงครับสร้างความสุขให้กับสังคมสร้างความสุขให้กับพี่น้องคนในชาติ แต่มึงเองกับจะปั่นม็อบออกมา เพื่ออะไรครับ ถ้าล้มรัฐบาลนี้ครับ ยาเสพติดมันหายไปหรือไง การพนันออนไลน์มันหายไปหรือไงครับ ไม่ได้หายไปเลยครับมันยิ่งจะชัยโยโห่ร้องซะอีกครับว่ากูดีใจเหลือเกินครับ มีไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวครับอยากให้บ้านเมืองล่มจมนี่ครับ ออกมาล้มรัฐบาลที่จะเขาจะปราบอบายมุขครับมันทุเรศขนาดไหนครับ เห็นไหมครับ แค่พูดมาแค่นี้เราก็รู้เลยว่า ใครที่จะทำให้ประเทศชาติมันดีขึ้นใครจะทำให้ประเทศชาติมันล่มจมครับ อย่าคิดว่าประชาชนเขาโง่สิครับ ถ้าประชาชนเขาโง่ถ้าเขาไม่ฟังอะไรถ้าเขาฟังจตุพรพรหมพันธุ์นะครับวันที่28ที่ผ่านมานั้นครับเขามาเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับเขามาไล่รัฐบาลแต่เขาบอกว่าอ้าวรัฐบาลก็ทำงานอยู่นี่ เขารู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงครับเศรษฐกิจมันเป็นยังไงเงินฝืดเคืองเป็นยังไงครับถ้ากลับมาซ้ำเติมรัฐบาลนี้เข้าไปอีกแล้วครับ ประชาชนจะกินอะไร เศรษฐกิจจะเดินต่อไปได้ไหมครับ การพัฒนาประเทศจะสะดุดไหมครับเขารู้มากกว่าพวกมึงอีกครับแต่พวกมึงพยายามที่จะปลุกม็อบ ทั้งที่ปลุกไม่ขึ้น เขาพูดเรื่องฮั้วสวพูดเรื่องเขากระโดงพูดเรื่องคอร์รัปชัน พูดเรื่องชายแดน แต่พวกมึงกลับมาถล่มรัฐบาลอยู่อย่างเดียว ใครเข้ามาก็ไม่ดี คนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีแล้วเหมือนตัวเองดีนักหนาครับซึ่งทั้งสังคมเองเขาก็เบื่อหน้าพวกมึงเต็มทนครับ พูดแต่คำเดิมๆ ว่านายกทักษิณเนี่ยออกไปจากนอกประเทศครับ ออกจากวงการเมืองแล้วบ้านเมืองจะสงบเรียบร้อย มากขึ้นครับ ขนาดเขาอยู่ต่างประเทศพวกมึงยังไปง้าแนะกระแหนเขาเลยครับ เรื่องทุกอย่างที่เกิดภายในประเทศไทยเนี่ยเพราะนายกทักษิณครับเขาไปเกือบ20 ปีออกอยู่ต่างประเทศ เขามอบอำนาจให้พวกมึงเขา ไม่ยอมตอแยกับพวกมึง พวกมึงยังทำไม่ได้เลยครับ ที่มันชิบหายทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าทักษิณทำที่ไหนล่ะครับพวกมึงอาสาบอกจะมาแก้ปัญหาจะมาปฏิรูปหน่วยงานราชการต่างๆจะมาแก้ไขการคอร์รัปชัน20 ปีผ่านมาแม่งก็ยิ่งเละกว่าเดิม หนักกว่าเดิม จนคิดได้ว่ากูเอาไม่ไหวแล้วกูเอาไม่อยู่แล้ว ถ้าขืนปล่อยไปอย่างนี้ครับพี่น้องประชาชนลุกฮือขึ้นมากูจะไม่มีประเทศอยู่ด้วยซ้ำไปครับ ถึงไปให้นายกทักษิณเข้ามาไง ยังไม่สำนึกสำเนียกอีกครับเขาเข้ามาแล้ว ก็ไม่เว้นแต่ละวันครับที่จะหาเรื่องเขา กระแนะกระแหนเขา นั่นหมายความว่าไอ้พวกนี้ไม่มีสำนึกสำเนียกเลย ว่าสิ่งที่นายกทักษิณมาเนี่ยครับ เพราะอะไรใครเอาเข้ามา ช่วยประกาศดังๆหน่อยสิ ถ้ามึงไม่เกรงกลัวถ้ามึงไม่เชื่อฟังช่วยประกาศชื่อดังๆให้กูได้ยินหน่อยสิ ว่าใครเอาเข้ามา อย่าพูดอ้อมค้อมครับ ทั้งที่พวกมึงรู้อยู่ พูดดังๆให้พี่น้องประชาชนเขาได้ยินด้วย นี่คือเหตุผลไง นี่คือความจริงที่พวกมึงไม่พูดไง สันดานพวกมึงก็เป็นแบบนี้ บอกรักบอกเทิดทูน แต่เวลาประเทศชาติต้องการครับ ต้องการคนมาพัฒนา ต้องการหัวคิด ต้องบอกว่าเอาคนหัวคิดที่ไบรท์เนี่ยครับมาแก้ปัญหาประเทศชาติ กลับบอกว่าไอ้คนนี้ไม่ดีหรอก คาอยู่ในหัวสมองพวกมึงนี่ครับ ติดอยู่ในหัวสมองพวกมึงนี่ครับ ความอิจฉาริษยา กลัวว่าประเทศชาติมันจะเจริญรุ่งเรืองหรือไงไม่ทราบ ถึงได้ออกมาพูดออกมาเห่ามาหอนกันอย่างเงี้ย แทนที่จะช่วยเหลือกันครับ ยามบ้านเมืองมันลำบาก เศรษฐกิจมันไม่ดีครับ แต่พวกนี้ถล่มเอาถล่มเอาครับ และจะนึกได้ไง จะให้คนทั่วประเทศนึกได้ไงว่าไอ้พวกมึงเนี่ยปรารถนาดีกับประเทศชาติ ปรารถนาดีต่อสังคม อยากให้บ้านเมืองเนี่ยลืมหูลืมตาอ้าปากได้ครับ มันคนละเรื่องครับ มันคนละทาง ฉะนั้นแล้วครับ อย่าฝืนดีกว่าครับ ยังไงเสียครับ ประชาชนเขารู้แล้วว่า สันดานอย่างพวกมึงนะครับ ไม่สามารถที่จะนำพาประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองได้หรอก เพราะว่าเขาไม่เชื่อมั่นพวกมึง เลิกนะครับ เลิกป่วนประเทศ เลิกเอาความคิดของตัวเองมาเป็นใหญ่ครับ ดูบ้านเขาบ้าง ดูเมืองเขาบ้างครับ ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เขาต้องการอะไรครับ เขาต้องการความรักสามัคคี ต่างคนต่างทำครับ ช่วยเหลือประเทศชาติ นั่นแหละคือจุดหมายปลายทางของการต้องการของประเทศชาติครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ